สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เบเวอเรจจำกัดมหาชน From Sky to Land จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
การท่องเที่ยวคือหนึ่งในพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของโลก แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นภาคส่วนที่ต้องเผชิญกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน เวทีเสวนา From Sky to Land Rethinking Tourism for the Next Generation ผู้นำในธุรกิจการบินและการท่องเที่ยวได้ร่วมกันเปิดมุมมองถึงแนวทางการเดินทางของโลกใบใหม่ ที่ต้องเติบโตไปพร้อมกับโลกที่ยั่งยืน
เราทำงานภายใต้แบรนด์ Project Pineapple นะครับก็มีในเรื่องของขยะเป็นตัวชูโรงนะครับว่าเราพยายามที่จะ กำจัดขยะอินทรีย์ที่มีไปออกไปให้ได้ทั้งหมด โดยที่สามารถแปรรูปกลับมาสร้างมูลค่าเพิ่มเข้าถึงชุมชนที่จะเอาขยะไปแปรสภาพจากการที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นทำยังไงให้การปรับสภาพดินทำได้ดีขึ้นนะครับ และให้ พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีความยั่งยืนได้มากขึ้นนะครับ
เรามาจับมือกับมูลที่ชัยพัฒนา แล้วก็รายได้ที่ได้จากกองทุน Fly Green Fund เนี่ยมาทำการปลูกป่าชายเลนนะครับ โดยที่เป้าหมายของเราก็คือเราจะปลูกป่าชายเลน 100,000 ต้นต่อปี หรือประมาณ 500,000 ต้นภายใน 5 ปีนะครับ ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยจะมีลักษณะของการความสามารถในการดูดซับคาร์บอนได้มากกว่าป่าธรรมดา 2 เท่า ที่สำคัญคือเราเอาเด็กนักเรียนนะครับจากภาคเหนือขึ้นเครื่องบินมาเพื่อมาร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกับเราด้วย เสริมสร้างความรู้ ความตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่
จากท้องฟ้าสู่ผืนดิน การเดินทางแห่งอนาคตต้องเชื่อมโยงกันทั้งระบบ ตั้งแต่การบินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการท่องเที่ยวในพื้นที่ ที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน รักษาสมดุลของธรรมชาติให้คงอยู่ และเติบโตไปพร้อมกับโลกที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยค่ะ